อันนี้มันตั้งแต่กวางโจวพี่
ใช่
ครับใช่ไหมฮะตั้งแต่กวางโจวใช่ไหมฮะ
อ่า ถ้าจะถามประเด็นสมาคมมันก็ได้กวางโจวสมาคม
สั่งแล้วนะ
นี่คือพี่ย้อนก็เป็นเป็นเป็นผู้หญิง
หลอดนำการพวงลูกกระสุนปืนอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างก็ คือคือพอเขาโดนคดีผมก็ช่วยผมก็บอกเขาว่าเรื่อง ประกันผมต้องการจะช่วยเขาออกมาเพื่อ เพื่อที่เขาจะวิ่งคดีเองส่วนเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรผมบอกผมไม่ยุ่ง
ครับ
จะมาพ่อเกิดเขา
อ๋อช่วยในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องประกัน
กันตัวใช่ไหมฮะ
เออเออคือหมายถึงว่า
ส่วนครอบครัวไม่ยุ่ง
ส่วนเรื่องส่วนตัวผมไม่ยุ่งเพราะว่าผมก็คนมีครอบครัวใช่ไหมเกิดเขาดีกันเราก็หมาพูดไอ้พูดตรงๆเลย
ครับ ครับอ้าวครับครับ
แต่ว่าเรื่องอื่นผมผมไม่ยุ่งนะอย่างน้อยๆคุณออกมาคุณไปวิ่งคุณไปเคลียร์หรืออะไรเนี่ยแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเรื่องคดีเราเราช่วย
คดีจะช่วย
อ่าใช่ไหมแค่นั้นเอง
ครั้งสุดท้ายเจอเมื่อไหร่พี่
ครั้งสุดท้าย
ประมาณสักเดือนไหนอะ
ผมไม่เจอกับทีเนี่ยคุยทางโทรศัพท์
อ๋อ
คุยโทรศัพท์
คือปกติเนี่ยโทรคุยกัน
เออเขาก็โทรมาขอขอบใจผมที่ว่าเรื่องช่วยอะไรเขาเนี่ยบอกว่าจะซื้ออะไรมาฝากผมบอกเอ๊ะเอ๊ะไม่ต้องหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ผมก็บอกว่าเออเรื่องครอบครัวก็คือเบาๆหน่อยใช่ไหมก็คือเรา
ครับ
เตือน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 
มีลูก อ่าเตือนเขาผมบอกว่าคุณก็มีลูกสองคนแล้วในท้องอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแท้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่ายังไงก็เบาๆแล้วกันอย่าไปฟ้องอะไรหรอกเพราะว่า เพราะว่าลูกอยู่กับภรรยาสองคนใช่ไหมถ้าเกิดภรรยาเดือดร้อนลูกก็เดือดร้อนไปด้วยแค่นี้ก็คือเตือน
ครับ
เอ๊ะเมียเขาตกลงเขาท้องไหมคนที่ท้องพอรู้ไหม
อะไรฮะ
ตัวหมอเนี่ยเขาท้องอีกคนไหม
คือ ก่อนหน้านั้นก็ทราบจากตัวเอ็กเองว่าท้องท้องอยู่คนหนึ่งตอนหลังก็เขาบอกว่า
ว่าท้อง แท้
ได้แท้งแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเรื่องครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะก็จะไม่ยุ่งเลยก็เคลียร์แต่จะเตือนสติเขา
ครับ
นะเพราะผมก็รุ่นพ่อเขาก็เป็นยิงมากับพ่อเขา
เขาเขาเหมือนกับว่านับถือว่าเป็นเป็นรุ่นพี่
เป็นก็เป็นเป็นรุ่นพี่ก็เป็นพี่ก็คือผมก็แข่งกับพ่อเขา
ครับ ทางเอ็กก็นับถือ
หลังๆก็มาแข่งกับกับตัวเขาเองอะไรเนี่ยก็มามามาร่วมทีมกับตัวเขาอย่างเงี้ย เนี่ยคนยิงเนี่ยเก่งมากผมว่ามีความชำนาญเพราะว่ามันต้องเกี่ยว
ครับ
เกี่ยวตัวยิงสมมติว่าถ้ายิงมือซ้ายว่าไปอย่างถ้าเกิดยิงมือขวาต้องเกี่ยวตัว
ครับ ครับ
ต้องบิดตัวยิงที่การบิดตัวยิงเนี่ยเราจะเล็งลำบาก
ครับ
อันนี้หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเราบิดเนี่ยเรามายิงคนใกล้เนี่ยจะลำบากมาก
ครับ
ถ้าคนนั่งเนี่ยจะง่ายกว่า
อื
นะอันนี้คือนะ
ม ตั้งข้อสังเกต
นายตั้งข้อสังเกตแล้วอ่า
คือน่าจะเป็นคนที่มีความชำนาญในเรื่องของการยิงปืน
ความ น่าจะชำนาญมากแล้วยิงมันยิงเข้าด้วยคือมันยิงเข้าตรงในวิถีที่ตรง
คือถ้าเป็นมือขวานี่ต้องบิดตัวมายิง
ปกติ ต้องบิดตัวแล้วถ้ายิงเนี่ยวิถีมันจะเฉียงแต่แต่วิถียังไงผมผมไม่ทราบแต่ที่ผมเห็นก็คือกลาง
ถ้ามือซ้ายอ่ะ อ๋อ แต่ยิงยากเหมือนกันอ่ะยิงยาก
อ่าใช่
อ่า
ตัดตัดตรงนี้ไปนัดหนึ่ง
ครับ